คลิปนี้ก็จะเป็น Matthaus นะครับผมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผมเนาะนักเตะคนนี้จะเป็นนักเตะ top meta อีกตัวหนึ่งก็ว่าได้นะ เพราะว่าค่าพลังค่อนข้างดีนะครับผมเนาะทั้งเรื่องของเกมรับความเร็วค่าพลังการจ่ายบอลการครองบอลเนี่ยสามารถปรับค่าพลังสมดุลได้แล้วผมมีให้เลือกอัพประมาณ สี่ห้า แบบนะครับผมชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับผมเนาะ boost นะครับผมขอพูดเลย boost ที่ใช้ได้เนี่ยของนักเตะคนเนี่ยมีได้มีหลากหลายรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของเกมรับมี defending มี building นะครับผมสามารถใช้ได้นะครับผมหรือจะเป็น shutdown นะครับผมก็เป็น boost ของเกมรับอของ hard worker ของแข็งแกร่งก็สามารถใช้ได้ passing จ่ายบอลถ้าใครเน้นนะก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับผมในคลิปนี้ผมจะพาค่าพลัง boost ที่สามารถใช้ได้นะครับผมเนาะอ่ะ มาพูดถึงข้อมูลกันหน่อยนะครับผมร่างนี้นะครับผมจะสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม อายุ ยี่สิบเก้า น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง สองเท้าจะเป็น very high ถนัดเท้าขวาสไตล์จะเป็น box to box ก็ทั้งขึ้นทั้งรับนะครับผมเนาะ ก็สไตล์เนี่ยจะเป็นสไตล์ที่ขึ้นไปช่วยเกมบุก แล้วก็ลงมาช่วยเกมรับขึ้นสุดลงสุดตำแหน่งที่ยืนได้นะครับผมจะมี ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็ตำแหน่ง ซี บี ตำแหน่งที่แนะนำเลยก็จะเป็นตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ ครับผมเป็นตำแหน่งหลักของตัวละครเลย ส่วนตำแหน่งที่เพิ่มได้เนี่ยจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ ครับผมที่สามารถเพิ่มได้เนาะแล้วก็ปีกต่ำครับผมที่สามารถเพิ่มได้ แต่ตำแหน่งที่แนะนำก็จะเป็น ดี เอ็ม เอฟ เหมือนเดิมครับผม สกิลนะครับผมจะมีกัปตันซิตี้ First Time Shot ยิงจังหวะแรก มีสกิลสกัดบอลนะครับผมแล้วก็มี Direct Shooting คือส่องไกล Man Marking คือประกบคู่แข่ง One Touch Pass เป็นสกิลชิงบอล one two one two มีสกิล Long Shot เป็นสกิลยิงเหิน แล้วก็มีสกิล Through Passing เป็นสกิลแทงมาทะลุช่องสกิลสไลด์นะครับผมสกิลสุดท้าย แล้วก็สกิลพิเศษนะครับผมจะเป็นสกิลที่ช่วยเกมรับนะครับผมเป็นสกิลพิเศษเนาะก็เน้นรับนะครับผมสำหรับร่างนี้นะครับผมเนาะสกิลที่ควรเพิ่มเนี่ยผมจะขึ้นให้กลางจอนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้ มาดู boost ประจำตัวครับผม boost ประจำตัวเนี่ยจะเป็น Hard Worker นะครับผมก็จะมีค่าเกมรับหนึ่งค่า แล้วก็มี speed ต้นครับผมแข็งแกร่งแล้วก็ stamina นะครับผมที่เป็น boost มานะครับผมเนาะแล้วก็พลังแบบแรกนะครับผมที่ผมกด auto ไป boost ที่แนะนำครับผมอีก boost หนึ่งนะวิ่งก่อนเนาะที่ผมจะแนะนำครับผมกดไปเลย มันจะบวกนะครับผมในส่วนของ defending มี defending awareness มี taking แล้วก็มี speed ต้น แล้วก็จำนะครับผมที่ boost มาของ defending ครับผมการปรับนะครับผมเราจะลด defending ครับผมให้เหลือ สิบ ลดนะครับผมกระโดดเนี่ยเหลือ สามครับผม เพิ่มรองเท้าให้เป็น สิบเอ็ด ครับ อ่าจะเหลืออยู่สอง point ลง dribbling speed ต้นเนี่ยเอาออกไปเลยครับ ก็จะเหลือสี่ point ลง passing ให้เป็น เก้า เหลือ point หนึ่งลง shooting จบสกอร์ครับ ค่าพลังนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับผมแล้วก็ค่าพลังไส้ในเนี่ยเกมรับโอเคเลยนะ เก้าสิบสอง เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด ครองบอลครับผมก็สไตล์ที่ค่า dribbling ไม่เป็น แปดสิบ นะครับผมแต่ค่า tight possession เป็น เก้าสิบ การจ่ายบอลครับผมเป็น เก้าสิบ เก้าสิบ จบสกอร์เป็น แปดสิบ สามารถส่องไกลได้ โค้ชที่แนะนำครับผมจะเป็นโค้ชที่บวก speed ปลายครับผมที่อาจะได้ที่ เก้าสิบ นะ speed ปลายก็ speed ต้นก็เป็น แปดสิบเอ็ด ครับผมจะ บวกนะครับผมในส่วนของอ่า speed ปลายแล้วก็ low pass นะครับผมสำหรับ boost โค้ชนะครับผมก็สายนี้ถ้าใครเลือก defending ก็สามารถอัพแล้วก็สามารถเล่นได้ค่าพลังก็ดูโอเคก็ไม่ได้แย่ครับผมเกมรับความเร็วก็มียิงก็แรงค่าแข็งแกร่งก็เป็น แปดสิบห้าสำหรับสายนี้นะครับผมส่วนการค่าพลังแบบเนี้ย boost เม็ดอื่นก็ใช้ได้เช่นกันนะครับผม boost ของ building อ่าก็สามารถใช้ได้นะ building ครับผม อ่าเห็นไหมก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก building เนี่ยมันจะบวกครับผมของ defending awareness บวก taking บวกนะครับผมในส่วนของ speed ปลายเข้ามาด้วยแล้วก็บวก stamina นะครับผมก็เลือกเล่นได้นะสำหรับ สายนี้ครับผม boost ของ building หรือว่า boost ของ defending ก็ใช้ได้ ถามว่าพวก shutdown เนี่ยหรือว่าพวกอ่า passing เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะสำหรับสายนี้นะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูเลย shutdown ก่อน เห็นไหม shutdown ครับผมมันก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากครับผมเนาะถ้าชอบนะครับผมก็สามารถเลือกอัพได้ทั้ง building shutdown แล้วก็ defending ครับผมอันอื่นล่ะ hard worker hard worker เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันเห็นไหมอ่าที่ผมพูดไล่เรียงทีละอันเลยนะมันจะได้ไม่ได้ซ้ำซากครับผม แข็งแกร่งแข็งแกร่งก็ใช้ได้ครับผมเห็นไหม อัพแบบเนี้ยคือใช้ได้หลาย boost เลยครับผมก็อ่าย้ำเลยก็จะมี defending ที่สามารถใช้ได้นะครับผม boost อีกเม็ดหนึ่ง building ก็ใช้ได้ hard worker ก็ใช้ได้นะครับผมแล้วก็มีแข็งแกร่งอ่าแข็งแกร่งก็ใช้ได้ shutdown ก็ใช้ได้นะครับผมสำหรับสายนี้ก็ใช้ได้หลาย boost เลยนะครับผมเนาะสำหรับการได้พลังสายนี้ครับผมส่วนต่อมานะครับผมถ้าใครนะครับผมอยากได้ค่าพลังที่สมดุลเน้นความเร็วนะครับผมทั้ง speed ต้น speed ปลาย ผมก็มีให้เลือกอัพนะครับผมถ้าหากชอบแต่ค่าพลังนะครับผมโอเวอร์โดยรวมเนี่ยจะไม่หนึ่งร้อยสี่ไม่หนึ่งร้อยห้านะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสองครับผม การปรับนะครับผมเราจะลด defending ให้เหลือเก้า ค่าจัมหรือว่าค่าแข็งแกร่งก็จะเป็นสามเหมือนเดิม speed หรือว่ารองเท้าเนี่ยเป็นสิบเอ็ดครับผม dribbling เนี่ยเราจะเพิ่มเป็นหกนะ แล้วลด passing ให้เหลือหนึ่ง จบสกอร์ก็เป็นหนึ่งครับผมเราจะเพิ่ม speed ต้นให้เป็น เก้า ค่าพลังจะเป็นตามนี้มันบวกโค้ดนะเลยเป็นหนึ่งร้อยสาม อ่ะค่าพลังนะครับผมที่ไม่ใช้โค้ดนะครับผมจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสองนะครับผม boost ที่ใช้เนี่ย ก็สามารถเล่นได้เลยนะก็จะเป็นชุดดาวครับผมที่ผมแนะนำนะอ่ะ speed นะครับผมก็ความเร็วครับผมเก้าสิบ เก้าสิบยิงแรงแข็งแกร่งก็มีแปดสิบห้าแล้วก็มี balance ที่ดีด้วยเป็นเก้าสิบเอ็ดนะครับผมสามารถครองบอลได้สามารถใส่ skill double touch ได้นะสำหรับนักเตะคนนี้ sole control ก็เพิ่มเข้าไปจะได้ครองบอลได้โหดขึ้นการจ่ายบอลครับผมยังเป็นแปดสิบเอ็ดสีเขียวก็สามารถจ่ายได้จบสกอร์แปดสิบ ถือว่าจบสกอร์ยิงคมได้ครับผมเล่นได้สองเท้าด้วยนะนักเตะคนนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วก็โหดเลยนะครับผมแข็งแกร่งนะครับผมจะเป็นแปดสิบห้าอ่าอันนี้ผมพูดไปแล้วเนาะ มี stamina ที่เยอะเป็นเก้าสิบเจ็ด balance ก็ดีอ่าก็ถ้าหากชอบสายนี้ก็เลือกเล่นได้เลยนะครับผมจับยืนตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ ก็ได้นะตำแหน่งนี้ครับผม เอ เอ็ม เอฟ ครับผมก็สามารถเล่นได้ก็อัพสายนี้แหละที่จะเอาไปเล่น เอ เอ็ม เอฟ ครับผมเนาะ อ่ะโค้ชนะครับผมก็ถ้าหากชอบคนไหนก็สามารถเลือกอัพหรือว่าเลือกใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับโค้ชเนาะ อ่าโอเคครับพลังตันร้อยสามด้วยสำหรับ boost สองเม็ดครับผมก็มันจะมีบางโค้ชนะครับผมที่สามารถทำค่าพลังตันร้อยสามได้ครับผมเห็นไหม อ่าเห็นไหมเดี๋ยวผมจะวงกลมให้แล้วกันนะครับผมว่าคนไหนสามารถทำ ตันหนึ่งร้อยสามได้ โอเคมาดูด้านบนครับ โอเคนะครับผมมาดูค่าพลังตันหนึ่งร้อยห้ากัน ผมก็มีให้เลือกเหมือนกันนะสำหรับค่าพลังตันหนึ่งร้อยห้ามีให้เลือกประมาณสองแบบ ก็ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยนะครับผมอ่ะ บูทนะครับผมจะเป็นชุดดาวนะครับผมการปรับนะครับผมเราจะลดในส่วนของ รองเท้าให้เหลือแปดครับ Defending เนี่ยจะเป็นสิบสามนะครับ อ่ามันไม่ถึงเราจำเป็นที่จะต้องลดค่าอื่นๆเนาะ speed เหลือ สี่ครับผม speed ต้นนะเหลือสี่ ค่าจบสกอร์ออกไปเลย Passing จะเป็นแปด Dribbling เป็นสี่ มันจะเหลือห้า point เราจะลงกระโดดหรือว่าจำให้เป็นสี่ เหลือสี่ point ครับผมลงนะครับผมในส่วนของ Defending ให้เป็นสิบสาม ค่าพลังจะอยู่ที่หนึ่ง ร้อยสี่ ต้องใช้โค้ดนะครับผมถึงจะสามารถทำตันหนึ่งร้อยห้าได้เห็นไหม ก็มีคนเดียวครับผมที่ตันหนึ่งร้อยห้าคือคนนี้ครับผม ค่าพลังครับผมเห็นไหม ข้างในครับผมก็ค่าเกมรับจะดูสูงสามารถจ่ายบอลเก้าสิบได้จะได้นะครับที่ไม่เป็นเก้าสิบนะ สำหรับพวกนี้นะ อ่าเห็นไหม low pass high possession จะได้นะครับผมที่ไม่เป็นเก้าสิบก็ถ้า ชอบค่าพลังหนึ่งร้อยห้าก็สามารถเลือกเล่นหรือว่าเลือกอัพสายนี้ได้ครับผมก็จะเป็นแปด สี่ สี่ แปด สี่แล้วก็สิบสามนะครับผมส่วนอีกสายหนึ่งนะครับผมก็สามารถทำตันหนึ่งร้อยห้าได้นะครับผมแต่ค่าพลังเนี่ย อาจจะดูอ่าเสียดายอยู่เนาะเพราะว่าค่าพวกนี้เป็นแปดสิบเก้าค่าพลังตันโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับผมบูทของโค้ดนะการปรับครับผมลดตรงนี้ให้เหลือสิบสอง เพิ่มจัมป์หรือว่าเพิ่มกระโดดแข็งแกร่งให้เป็นเจ็ด มันยังขาดอยู่นะครับผมลดในส่วนของรองเท้าให้เหลือเจ็ด อ่าเป็นเจ็ดครับผมก็พวกนี้ก็จะอยู่เหมือนเดิมครับผมแปด สี่ สี่ เจ็ดนะครับผมอ่าค่าพลังนะครับผมจะอยู่ครับผมที่หนึ่งร้อยสี่บูทที่ใช้หนึ่งร้อยห้าเนี่ยจะเป็นของ building ครับ เห็นไหมครับพลังตันหนึ่งร้อยห้าครับผมค่าแข็งแกร่งจะเป็นเก้าสิบสายนี้ความเร็วครับผมจะอยู่ที่สมดุลแปดสิบสี่แล้วก็แปดสิบห้ายิงแรงค่าแข็งแกร่งนะครับผมจะอยู่ที่เก้าสิบเลยแล้วก็ defending ครับผมจะเป็นสีฟ้าสวยๆเลยค่าพลังการจ่ายบอลก็เป็นแปดเก้า แปดเก้า ไทยเวอร์ชันเป็นแปดสิบเก้านะครับผมเนาะอ่าถ้าใครนะครับผมอยากได้ค่าพลังตันร้อยห้าโดยที่ไม่ต้องใช้โค้ดนะครับผม ก็สามารถเลือกเล่นสายนี้ได้นะครับผมโค้ดก็ไม่ได้บังคับครับโค้ดก็ชอบคนไหนก็เลือกคนนั้นนะครับผมสำหรับสายนี้ โอเคนะครับผมเนาะก็เจอกันในคลิปหน้าเหมือนเดิมครับผมก็ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้หรือว่าคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจนะครับในการนำคลิปแบบนี้ออกมา เรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้ก็ขอสักยี่สิบไลค์แล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย